ลองนึกภาพตามนะครับ ประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล แต่กำลังจะพลิกโฉมตัวเองครั้งใหญ่ ให้กลายเป็นศูนย์กลางที่เชื่อมโยงกับโลกทั้งใบด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ใช่แล้วครับ นี่คือเรื่องราวการก้าวกระโดดครั้งสำคัญของ สปปลาว ที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ นี่แหละครับคือคำถามใหญ่ที่เป็นเหมือนโจทย์สำคัญของ สปปลาวเลย ในอดีต การไม่มีทางออกสู่ทะเล อาจจะเคยเป็นข้อจำกัดทางภูมิศาสตร์ใช่ไหมครับ แต่ในยุคดิจิทัลแบบนี้ ข้อจำกัดที่ว่ากำลังจะถูกทำลายลงแล้ว
สำหรับการพูดคุยในครั้งนี้ เราจะค่อยๆ ไล่เรียงกันไปนะครับ เริ่มจากภาพใหญ่ของการก้าวสู่ยุคดิจิตอลของลาว ไปดูเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวใหม่ที่เขาตั้งเป้าไว้ แล้วมาดูกันว่าจากแผนที่วางไว้เนี่ยเขาลงมือทำจริงกันยังไง จนไปถึงเรื่องพื้นฐานที่สำคัญที่สุด อย่างการนับจำนวนประชากรแบบดิจิทัล และสุดท้ายทำไมข้อมูลพวกนี้ถึงสำคัญกับชีวิตของผู้คน
เอาละครับ มาเริ่มกันที่ก้าวแรกกันเลย รัฐบาลลาวเขาประกาศชัดเจนเลยนะคะว่า เศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยคือวาระแห่งชาติ ซึ่งมันไม่ใช่แค่แผนงานทั่ว ๆ ไปนะ แต่มันคือการส่งสัญญาณให้รู้กันทั่วเลยว่า ทั้งประเทศกำลังจะมุ่งหน้าไปในทิศทางใหม่แล้ว
ทีนี้คำว่าเศรษฐกิจดิจิทัลในบริบทของลาวเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่ คือตามนโยบายของเขาเลยนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องการซื้อของออนไลน์ แต่มันคือระบบเศรษฐกิจรูปแบบใหม่ทั้งระบบเลย ที่จะเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาเป็นตัวขับเคลื่อนในทุกๆ ส่วน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มมูลค่า แล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนให้ดีขึ้น
โอเคครับ พอเข้าใจภาพรวมแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า เป้าหมายทางเศรษฐกิจที่ลาวตั้งไว้สำหรับเครื่องยนต์ตัวใหม่นี้ มันยิ่งใหญ่แล้วก็น่าสนใจขนาดไหน อ่ะ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า ตอนนั้นเศรษฐกิจดิจิทัลของลาวมีสัดส่วนแค่ สามเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ทั้งประเทศเท่านั้นเองครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น เป็นเหมือนเส้นสตาร์ทของการเติบโตครั้งใหญ่นี้
และจาก สามเปอร์เซ็นต์นี่คือเป้าหมายที่ต้องบอกว่าทะเยอทะยานมาก ๆ เลยครับ รัฐบาลลาวตั้งเป้าว่า ภายในปี สองพันสี่สิบ เศรษฐกิจดิจิทัลต้องโตขึ้นมากกว่า สาม เท่าตัว ไปอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ทั้งประเทศ โอ้โห มันแสดงให้เห็นภาพเลยนะครับว่า แผนปฏิรูปเศรษฐกิจครั้งนี้เขาเอาจริงขนาดไหน
แล้วทั้งหมดนี่ไม่ใช่แค่แผนที่วางไว้บนกระดาษเฉยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยธุรกิจดิจิทัลใหม่ๆในลาวเขาเกิดขึ้นจริง แล้วก็กำลังโตเร็วมาก ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มลอตเตอรี่ออนไลน์ บริการหางาน บริการการเงินต่างๆ ไปจนถึงแอปจองตั๋วเครื่องบิน ที่พัก หรือแม้แต่การศึกษาออนไลน์ คือสิ่งเหล่านี้มันกำลังเปลี่ยนโฉมหน้าทางธุรกิจของประเทศไปแล้วจริง ๆ
โอเค พอมีแผน มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่แล้ว คำถามต่อไปก็คือ แล้วจะทำยังไงให้วิสัยทัศน์นี้มันกลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ ทีนี้เราจะมาดูกันที่ขั้นตอนการลงมือทำจริงกันครับ ประโยคนี้คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยครับ เศรษฐกิจดิจิทัลต้องการรากฐานที่เป็นดิจิทัล เพราะว่าการที่เราจะมีเศรษฐกิจดิจิทัลที่แข็งแกร่งได้เนี่ย มันก็ต้องเริ่มจากการวางรากฐานให้มั่นคงซะก่อน แล้วรากฐานที่ว่านั้นก็คือข้อมูลนั่นเองครับ แล้วก้าวแรกที่เป็นรูปธรรมที่สุดในการสร้างรากฐานข้อมูลที่ว่านี้คืออะไร คำตอบก็คือ การสำรวจสำมะโนประชากรและเคหะ ซึ่งครั้งนี้พิเศษมากๆ เพราะจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของลาวเลยครับ ที่ทำในรูปแบบดิจิทัลเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์โครงการที่ยิ่งใหญ่ระดับประวัติศาสตร์แบบนี้เนี่ย แน่นอนว่าต้องใช้เวลาเตรียมการนานหลายปีเลยครับ เขาเริ่มเตรียมกันมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว แล้วก็จะถึงช่วงเวลาสำคัญ คือการลงพื้นที่เก็บข้อมูลจริงทั่วประเทศแบบเข้มข้นสุดๆ ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ อยากให้ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าภารกิจนี้มันใหญ่ขนาดไหน มีการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ถึง หมื่นหนึ่งพัน คน แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ทั้งหมดลงพื้นที่พร้อมกับอุปกรณ์ดิจิทัลในมือ เพื่อไปเก็บข้อมูลจากทุกครัวเรือน ทุกคนที่อาศัยอยู่ในประเทศลาว ไม่ว่าจะเป็นคนลาวหรือชาวต่างชาติก็ตาม แล้วการสำรวจครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ได้นับแค่ว่ามีคนกี่คนนะครับ แต่เป็นการเก็บข้อมูลแบบละเอียดมากๆ ตั้งแต่โครงสร้างประชากร เชื้อชาติ ความพิการ สภาพความเป็นอยู่เป็นยังไง การเข้าถึงบริการต่างๆ หรือระดับการศึกษา คือเพื่อให้ได้ภาพรวมของประเทศที่สมบูรณ์ที่สุด ซึ่งข้อมูลพวกนี้แหละครับ ที่จำเป็นมากๆในการวางแผนพัฒนาทุกอย่าง ตั้งแต่โรงเรียนไปจนถึงโรงพยาบาลเลย ถึงตรงนี้อาจจะมีคำถามว่า แล้วทำไมการเปลี่ยนมาใช้ระบบดิจิทัลในการเก็บข้อมูล มันถึงสำคัญขนาดนั้น แล้วข้อมูลที่ได้มาเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนจริง ๆ ได้ยังไง คำพูดของคุณสันติภาพพรหมวิหาร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของลาวเนี่ย อธิบายเรื่องนี้ได้ชัดเจนมากค่ะ ก็คือข้อมูลที่แม่นยำเนี่ยมันก็เหมือนเข็มทิศให้กับรัฐบาลเลย ถ้าข้อมูลมันผิดพลาด การวางนโยบายหรือแผนพัฒนาต่างๆ มันก็อาจจะไม่ตรงกับความต้องการของประชาชนจริง ๆ ทำให้การพัฒนาไม่เกิดประโยชน์สูงสุด และในขณะที่ภาครัฐมองเรื่องนโยบาย ก็ยังมีอีกมุมมองหนึ่งที่ลึกซึ้งมาก ๆ จากผู้แทนของ ยู เอ็น เอฟ พี เอ นะคะ ที่บอกว่า เบื้องหลังทุกตัวเลขคือคนหนึ่งคน คือเรื่องราวหนึ่งเรื่อง และคือความฝันหนึ่งความฝัน ซึ่งมันทรงพลังมาก ๆ เลยนะ มันทำให้เห็นว่าการสำรวจครั้งนี้ไม่ใช่แค่การนับตัวเลข แต่มันคือการรับฟังและให้ความสำคัญกับทุกชีวิตในชาติ และท้ายที่สุด ข้อมูลทั้งหมดที่รวบรวมมาได้อย่างแม่นยำนี้ ก็จะกลายเป็นรากฐานสำคัญ ในการทำแผนพัฒนาประเทศในอีก ห้า ปีข้างหน้า แล้วก็ยังใช้ติดตามความก้าวหน้า เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในระดับโลกด้วยครับ
เพราะฉะนั้นการสำรวจสำมะโนประชากรแบบดิจิทัลครั้งนี้ มันเป็นแค่การวางเสาเข็มต้นแรกเท่านั้นเองครับ และเมื่อรากฐานข้อมูลที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีมาของประเทศถูกสร้างขึ้น คำถามที่น่าสนใจมากๆ ก็คือ สปปลาวจะสร้างตึกราฟ้าแห่งเศรษฐกิจดิจิทัลบนรากฐานนี้ ได้สูงใหญ่และน่าทึ่งขนาดไหน นั่นคือสิ่งที่ทั้งโลกต้องจับตามองกันต่อไปครับ